เพราะว่ามันจะเริ่มมาหมดแล้ว ตั้งแต่ยัง
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็หลังจากที่ ห่างหายจากการแข่งขันไปนานนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นรอบที่ดี ตีมาเข้ามาสี่ under ก็ก็ถือว่าพอใจกับผลงานมาก เพราะว่าสนามนี้เป็นถึงแม้จะเป็นสนามที่ไม่ยาว แต่ว่าค่อนข้าง เล่นแล้วมี tricky เยอะต้องพยายามตีให้ให้อยู่แฟร์เวย์แล้วก็ เหล็กค่อนข้างแม่น โดยเฉพาะบนกรีนก็ อ่านอ่านลายค่อนข้างยากครับ ก็ถือว่าเป็นการสตาร์ทที่ดีหลังจาก ที่ห่างหายการแข่งขันไปนานครับผม ก็เตรียมความพร้อมค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า ถือว่ามันมันเราหยุดได้หยุดนานก็มีโอกาสได้ทำร่างกาย แล้วก็ พอรู้ว่ามีแข่งก็ค่อนข้างเตรียมเตรียมความพร้อมที่ที่จะลงแข่งขัน ก็ถือว่า เป็นการทดสอบ ตัวเราด้วยว่า เรามีความพร้อมขนาดไหน ก็เตรียมตัวแบบเพื่อทัวร์ในต่างประเทศจะเริ่มการแข่งขันได้ครับ ก็ พยายามเล่นตามเกมเล่นเล่นเล่นให้เหมือน วันนี้ที่ผ่านมานะครับ อีกสองวันข้างหน้า ก็เล่นไปเรื่อยๆ เพราะสนามอย่างที่บอก ค่อนข้างค่อนข้าง tricky เล่นยาก เพราะว่ามีมีมีหลายๆหลุมที่แบบ ต้องเล่นวางแผนเยอะ แต่ผมก็โอเค ถือว่าสนามก็เป็นสนามที่แบบคล้ายๆ สนามที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กจากเหมือนหัวหินอะไรเงี้ยครับ ครับผม
เอ่อสนามนี้ผมก็มาปีละครั้งครับแล้วก็เอ่อ ค่อนข้างสนุกครับเป็นสนามที่สั้นแต่ว่า ท้าทาย กรีนก็ท้าทายมากก็ผมไม่ค่อยได้เล่นสนามแบบนี้เท่าไหร่ก็ ก็จะแล้วก็ไม่ค่อยได้แข่งนานด้วยก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นนิดหน่อยเวลาเข้าไปเล่นแต่ก็ ก่อนที่ก่อนที่จะมาที่นี่ก็พยายามซ้อมแล้วก็พยายามขอพยายามหาข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็พอมาเล่นสนามนี้เราพยายามเอ่อวางแผนให้ดีว่าเราจะเล่นยังไง น่าจะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เล่นได้ได้เล่นได้ดีในวันนี้ครับผม ช่วงที่หยุดไปนานก็หยุดไปนานจริงๆครับก็เลย ได้ปรับวง แล้วก็ได้เข้ายิมมากขึ้น คุยกับคุยกับโค้ชแล้วก็กับทีมกับเทรนเนอร์ว่าเราควรจะต้องทำยังไง ก็เพิ่มน้ำหนักเพิ่มมานิดหน่อย แล้วก็ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมา แล้วก็วงเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วยทำให้ พอกลับมาเราเรายังมั่นใจเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะตึงมือนิดหน่อยแบบว่าสนิมขึ้นนิดหน่อย แต่ว่า ด้วยฝีมือที่มันมากขึ้นก็เลยทำให้สามารถยังตีได้อยู่ครับผม สนามนี้ คือ เพราะว่ามันเป็นสนามที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วก็ ตีพลาดยาก ถ้าเราตีพลาดออกจาก tee off ปุ๊บเราสามารถเสียสกอร์ได้ทันที แล้วก็โดยที่ผมไม่ค่อยได้เล่นสนามแบบนี้ด้วย สนามที่ปกติผมเล่นซ้อมประจำจะเป็นสนามอีกแบบหนึ่งเพราะงั้นพอมาถึงอาทิตย์นี้ก็เลยต้องวางแผนเยอะหน่อยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก็เลยรู้ว่าเรามีผิดพลาดตรงไหน แล้วก็พยายามจะไม่ทำตรงนั้น แล้วก็อีกสามอีกสองสามวันก็จะพยายาม game plan ต่อไปเรื่อยแล้วก็พยายาม keep ball in play ครับผม